อ่าครับสวัสดีไปยังท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ วันนี้เรามีกรณีศึกษาพิเศษนะครับ คลิปนี้ไม่ดูไม่ได้สำหรับเพื่อนช่างนะครับ ตัวนี้เป็นกรณีศึกษาในการ ติดตั้งแอร์นะครับแอร์ที่เป็นแอร์เก่าเนาะ อ่านี่มันก็เกิดปัญหา เรื่องของน้ำยานะครับน้ำยาเติมไม่เข้านะครับ ในกรณีที่เติมเข้าไปแล้วก็ เอ่อลักษณะเหมือนแอร์รั่วน้ำยาหายนะครับ อาการนี้ต้องดูเลยนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ นี่เพื่อนช่างนี่ก็เสียเงินเสียทองไปกับตัวนี้หลายสตางค์แล้วนะครับ ก็ยังไม่จบเลย ทีนี้ก็เลยเอามาให้เช็คดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีอาการรั่วหรือบ้างไหมนะครับ เพราะว่าเติมน้ำยาหมดไปเป็นถังเลยหายไป แล้วน้ำยามันก็หายไปเลย นี่ อันนี้เป็นมิตซูบิชินะครับมิสเตอร์สลิมเดี๋ยวไปดูรุ่นกันนะครับ คอยเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นไวรองเนาะ มิตซูบิชิอิเล็กทริกนี่เอง รุ่นนี้เลย เอ็ม เอส เอส เอฟ เอส หนึ่งแปด บี ซี นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ไวรองนะครับ ก็จะยาวเป็นพิเศษเลย ตัวคอยเย็นนี่เราเคย test รั่วไปครั้งหนึ่งแล้วถอดออกมาหมดเลยนะครับ ปรากฏว่าไม่รั่วนะครับ แล้วก็ ลองเอา ลมอัดดูปรากฏว่าเอ่อลมออกปกติอยู่นะครับ อาการนี้ รอยรั่วไม่มีเนาะคอยเย็นก็ถือว่าตัดประเด็นคอยเย็นไป ส่วนคอยร้อนนี่คิดว่ามีปัญหาที่คอยร้อนนะครับ อาการนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยสำหรับการเติมแล้วน้ำยาหายนะอาการเหมือนรั่วเนาะ อืมก็คือเกจมัน เอ่อติดลบหรือว่าขึ้นศูนย์อะไรประมาณนี้เนาะยิ่งเติมยิ่งหายนะครับน้ำยา แล้วก็แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ อาการนี้นะครับ ทีนี้เราเปิดอ่าถอดมาดูเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับ อ่าไม่มีเรื่องของ รอยรั่วอะไร แต่ว่าไอ้ตัว <laughs> น้ำมันทางนี้นะครับ ปรากฏว่าเราเปิด เปิดน้ำยาเนาะ เปิดน้ำยาแล้วปรากฏว่าน้ำมันออกไปด้วยนะครับนี่ถ่ายน้ำยาทิ้งไปแล้ว เพราะว่าเขาล็อกน้ำยาปั๊มดาวน้ำยามาเก็บไว้นะครับปรากฏว่าเราเปิดอันนี้ออกไปนะครับ จนน้ำยาหมดแล้วครับ อ่า ฝั่งหนึ่งแต่ว่าฝั่งนี้มันก็ยังติดอยู่มาเปิดฝั่งนี้อีกก็มีน้ำยาออกอีกนะครับออกอีกเยอะมากเลยอันนี้ อ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลอง test เดินคอมตัวเปล่าดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับ เอ่อ แอร์ตัวนี้นะครับอ่าเวลาเพื่อนช่าง เช็คก็ลอง สันนิษฐานไว้หลายๆสาเหตุก่อนลองมา test ตัวเปล่าดูก่อนก็ได้นะครับว่าคอมนี้มีกำลังอัดปกติหรือเปล่าอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรา test ให้ดูว่ามันมีกำลังดูดกำลังอัดหรือเปล่าเพื่อที่จะ ตัดประเด็นต่างๆออกไปเพื่อให้ก้าวไปถึงสาเหตุที่แท้จริงของแอร์ตัวนี้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าอันนี้เราเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ ตัวนี้เนาะเพื่อไปสตาร์ท magnetic เนาะ สำหรับตัว อ่าคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนนะครับอ่าใช้วิธี อ่าประมาณนี้เนาะ อ่าจะเห็นว่าไฟพัดลมหมุนแล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วเนาะ นี่ก็จะมีแรงลมอัด เอ่ออาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา <laughs> หน้า หน้า contact ที่สองมาจิ้มจิ้มกับอันนี้ก่อนนะ ก็ดึงอันนี้ออกเนาะ ดึงอันนี้ออก อ่านี่เราใช้ อ่าเอามาจิ้มฝั่งลายนะครับสำหรับไฟ main เพื่อที่จะเอา หน้า magnetic ไปสตาร์ทเนาะ นี่สายสตาร์ทนะครับจากเดิมอยู่สองนะครับ ก็ย้ายมาอยู่นี่เดี๋ยวเปิด ตัว ปลั๊กก่อน อ้าวไม่ติดนะ ไม่ติดซะแล้ว อ๋อมันต้องสตาร์ทจากนู่นเนาะ จะต้องเอาอันนี้มาเสียบก่อนนะครับ ต้องเอาอันนี้เสียบด้วยเนาะ อ่าชัดแล้วเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ใหม่เนาะ จะได้เปล่า อ่าไม่ต้องต่อเส้นนี้มาจำอีกเส้นเนาะ อ่าคอมเดินแล้วนะครับพัดลมหมุนเนาะ เอ่อลองดูกำลังอัดนะครับ คอมประมาณสักเอ่อหมื่นแปดพัน บี ที ยู นี่ นี่ test กำลังดูดนะครับกำลังดูดได้อยู่นะครับ อืม อืม อ่า ดูดก็พอได้อยู่นะ ถือว่าดูด ดูดแรงอยู่นะ แต่ว่า ตัวอัดนี่ถือว่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ ปิดอยู่นะครับ เอามือปิดนี่ปิดอยู่นะครับ ปกติคอมขนาดนี้จะต้อง ไม่สามารถที่จะปิดได้เนาะ ทีนี้ต้องไปดูว่า ถ้าปิดอยู่ ปิดอยู่นี่เป็นที่กำลังคอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะครับ แน่แต่ก็ไม่แน่อย่าเพิ่งทิ้งประเด็นเรื่องอาการตันภายในเนาะ ตันภายในสามารถเกิดได้หลายจุดนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดเลย เราเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงออกมาจากนี่เลย แกะออกมาเลย นี่ ตัวนี้ปิดตัว cap tube ไว้นะครับ เพื่อกัน กันมันสั่นเนาะ ลองมาไล่ดูไปทีละ ปกติแล้วมันจะแรงกว่านี้นะ ถ้าเป็น อ่าโอเค ดูตัว dryer cap tube ก่อนนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรเปล่า เดี๋ยวเป่าตรงนี้ออกมาเลยเลย หลังจากนั้นก็มาปิดอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ว่ากำลัง เนี่ยเหมือนกำลังมันลดลงไปนะครับ อาจมีส่วนตรงนี้ตันบ้างหรือเปล่าเนาะ เออมันก็เลยฉีดน้ำยาไม่ค่อยจะไปสักเท่าไหร่ แต่กำลังคอมมันดูเหมือน เอ่อทำงานหนักอยู่นะ นี่ มันดูดไปแต่อัดไม่ไปอยู่นะ โอเค เดี๋ยวลองปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเป่าตรงนี้เอามาดูก่อนนะครับ อ่า นี่ถอดออกมาแล้วนะครับ แคปทิวนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูว่ากำลังอาจจะเหมือนเดิมไหมนะครับ เปิดเทสคอมก่อน นี่ แรงลมก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้มันยังร้อนอยู่ เมื่อกี้เทสแล้วปิดอยู่อยู่นะครับ นี่เหมือนเดิมเลย ปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ปกติคอมมันจะ ต้องมีแรงดันเยอะกว่านี้เนาะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปิดได้ นี่จะเห็นว่า <laughs> มันจะมี มันจะมีเศษต่างๆกระเด็นออกมาด้วยนะครับ ตอนเรา ไล่ลมอย่างเงี้ย อ่าถ้าให้ชัวร์เดี๋ยวตัดแผงกับคอมแยกส่วนออกมาเลยนะครับ แล้วดูไปทีละขั้นตอน อ่า เดี๋ยวถอด ตัว อะไรล่ะ คอมเพรสเซอร์ออกมาก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่าอาจจะต้องตัดสักประมาณตรง เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้เนาะ อ่า ตัดคอมเพรสเซอร์ตรงนี้ออกมาเลย แล้วมา test ทีละจุดกันเลย อ่า ตัดระบบออกมาเรียบร้อยแล้วครับ แยกคอมเพรสเซอร์กับตัวแผงออกจากกันแล้วนะครับ นี้มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งที่เป็นท่อทางดูดนี่ครับ มันก็จะวนไปทางนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นมานี่เนาะ นี่ลงไปนี่ แล้วก็มาขึ้นนี่ครับ ตรงนี้มี dryer อยู่ตัวหนึ่ง นี่ dryer ตัวนี้เนาะ นี่จุดที่มันอาจจะตันได้นะครับ ก็จะมีตรงนี้เลย มี dryer อยู่ตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็จะวนไปนี่ก่อน เวลาน้ำยาเติมเข้าไปก็จะดูดไปตามนี้เลยครับ ท่อก็จะวนขึ้นวนลง แล้วก็จะมาเข้าตัว แอค คิว อีกทีหนึ่ง นี่ แอค คิว ก็มีโอกาสตันได้นะครับ เพราะตรงนี้เป็นตัวตะแกรงกรองนะครับ อืมเท้าความนิดนึง เพราะว่าแอร์นี่เป็นแอร์มือสองนะครับ แอร์ที่ใช้แล้ว ปรากฏว่าตั้งทิ้งไว้นานนะครับ ปรากฏว่า เห็นเพื่อนช่างบอกว่ามันไม่ได้ปิดตัว ตัวท่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่อคอยเย็นด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่ดินหรือว่า ตัวแมลงที่ทำรังเป็นดินจะเข้าไปอยู่อาศัยได้ นี่ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะคอมเพรสเซอร์จะดูดดินเข้าไป แล้วก็อาจจะไปติดตันตรงจุดต่างๆที่เป็นตัวกรองได้นะครับ นี่ แอค คิว ก็มีโอกาสได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอน คอมเดินตัวเปล่าทีนี้นะครับ ตัดฝั่งทาง high ออกไปแล้วนะครับ มาดูว่าเป็นกำลังอัดยังสามารถที่จะปิด ตัวคอมเพรสเซอร์อยู่ได้หรือเปล่าเนาะ อ้าวไม่ติดแล้ว <laughs> ไม่ติดแล้ว เดี๋ยวดูที่เป็นอ่าสายหลุดนิดนึงดูใหม่นะครับ อ่าเปิด อ้าวไม่ติดเหมือนเดิมแล้ว อ่าดูใหม่นะครับเมื่อกี้สายหลุดนิดนึง เปิด test คอมเพรสเซอร์ตัวเปล่าๆเลยแต่ว่ายังไม่ได้ถอด service ออกนะครับกำลังดูด ดูกำลังดูดก่อน เออดูดแรงมากเลย อ่าอันนี้ <laughs> ตัดระบบออกแล้วครับต้องมาปิดตรงนี้เนาะ ดูว่ากำลังอัดเป็นยังไงบ้าง เหมือนกำลังอัดจะอัดไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะ แต่ดูดมันดูดไปได้อยู่เนาะ ดูดได้เยอะอยู่ อืมแต่อัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวเช็คให้รู้แน่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราคิดว่าจะมีโอกาสตันได้นะ อาการนี้ เพราะว่าน้ำยามันหาย โอเคเดี๋ยวเราถอดตัวไดเออร์ตัวนี้ออกมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการล้างระบบให้ก่อนนะครับล้างแผง คอยร้อนนะครับแล้วก็จะไปล้างต่อคอยเย็นนะครับถ้าเกิดว่า เอ่อยังมีปัญหาอีกก็ฟันธงได้เลยว่าตัวคอมเพรสเซอร์น่าจะ ไม่มีกำลังอัดเนาะล้างให้สะอาดเลยใช้น้ำยา เอฟ สิบเอ็ด ล้างไล่เข้าไปเนาะ จนกว่า น้ำยาที่ออกมาจะใสนะครับใสเหมือนเดิมเนาะ ก็อาจจะ มี สีดำๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวลองเปิดตัว ปลั๊กก่อนเพื่อไล่ดูนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าอันนี้อัดแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีลมออกแบบนี้ แต่น้ำยังไม่ออกเนาะ ตัว อะไรล่ะน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด เนาะ จะใช้วิธีปิดเปิดประมาณนี้นะครับ ให้มันมีกำลังอัดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ไล่อย่างนี้เนาะ นี่ยังไม่มี เอฟ สิบเอ็ด ออกมาเลย มีออกมาบ้างนะครับ ออกมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อืมอาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้เนาะสำหรับน้ำยาล้างเนาะ อืม มันก็จะระเหยไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อออกมาเป็นน้ำบ้างนะครับ มันก็จะระเหยเร็วนิดนึง อ่าวันนี้มาดูเอ่อ test แอร์มิตซูบิชิเอ่อหมื่นแปดพัน บี ที ยู กันต่อนะครับ หลังจากที่เราถอดคอมมา test กำลังแรงอัดแล้วปรากฏว่า เอ่อเหมือนว่ามันจะมีกำลังอัดค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่กำลังดูดได้อยู่ เราก็ทำการเช็คไป จนถึงคอมเนาะ อ่าแล้วก็ทำการล้างคอยล์ร้อนไปนิดนึง แต่ว่า <laughs> น่าจะเอ่อไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า ลมอัดผ่านได้อยู่เนาะ ทีนี้มาดูประกอบเข้าระบบครับ เดี๋ยวดูมาดู ปัญหาจริงๆที่เพื่อนช่างเจอว่ามันคืออะไรนะครับเขาบอกว่าเติมน้ำยาแล้วมันหายนะครับ มันมีอาการรั่วอะไรหรือเปล่า อันนี้เราต่อระบบประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เดิน ยังไม่ได้ใส่ท่อทางดูดเนาะ อันนี้เป็น flare ขนาดห้าทับแปดนะครับ อ่า ท่อก็เป็นห้าทับแปด เดี๋ยวเราท่อห้าเราไม่มีเนาะ เราเอา ท่อสี่ลดขนาดลง หน่อยนึงครับ มา test แป๊บหนึ่ง นี่ให้ดูแรงดูดเลยตอนนี้ เสียบปลั๊ก run เครื่องอยู่ครับ กระแสอยู่สองจุด อ่า สองจุดสี่เนาะ อ่า เดินปกติ นี่ถ้าปิดท่อทางดูดกระแสมันก็จะลดลงนะครับ เพราะไม่ไม่มีแรงอากาศที่จะไปอัด อะไรล่ะ อัดอากาศไปสู่ในส่วนของทางด้านอัดเนาะ มันก็จะลดไปเรื่อย นี่ถ้าปล่อย ปล่อยมือมันก็จะกลับไปที่ สองจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับ กำลังดูดถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดูดนิ้วแทบจะดึงไม่ออกเลย แต่ตัวกำลังอัดนะครับ พอๆกับทางด้าน เนี่ยทางด้านตอนที่เรา test คอมเลยปิด แล้วมันก็จะปิดอยู่นิดนึงต้องรอนิดนึง กว่าแรงดันจะมาเนาะ อืม ทีนี้มันก็เลยจะมีปัญหาไปถึงเรื่องว่า เวลา ดูดแรงเกินนี่น้ำยามันก็จะไปเร็วเกินแล้วไปรออั้นกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะไม่ match กันหรือเปล่าสำหรับท่อทางอัดกับทางดูดประมาณนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาใส่ท่อทาง ทางดูดมาค่อนข้างจะ อ่าห้าเลยหมายเลขห้าเลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาว่ายิ่งเติมน้ำยายิ่งลดนะครับ ก็อาจจะเป็นที่คอมเพรสเซอร์ทางด้านในมันเอ่ออาจจะมีปัญหาก็ได้เนาะเดี๋ยวลองต่อให้ดูก่อนนะครับ เออตอนแรกนึกว่ามันตันระบบหรือว่าท่อมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า อืมทีนี้เช็คภายนอกแล้วไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไล่ไปจนถึงคอมแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูต่อระบบว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับโอเค อ่าต่อเชื่อมท่อเรียบร้อยแล้วครับ กำลังทำการดูดอากาศให้อยู่ เดี๋ยวจะลองเติมน้ำยาดูนะครับ ว่าอาการจะเป็นยังไงเนาะ จะปกติดีไหมเนาะก็จะจับกระแสดูเรื่องกระแสดูเรื่องน้ำยา อ่าแล้วก็ลมร้อนลมเย็นที่จะออกหน้าคอย อาจจะไม่เอ่อ ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะ เพราะว่า ไม่ได้ test ในในในห้องนะฮะอันนี้ test กลางแจ้งเลย มันก็จะ อาจจะมีเรื่องอุณหภูมินิดนึงที่อาจจะ ไม่ค่อยตรงนิดนึง โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูครับ อ่าครับวันนี้ทำระบบแล้วนะครับ เติมน้ำยากำลัง run แอร์อยู่นะครับ ตัวกระแสขึ้นมาประมาณ เจ็ด แอมป์นะครับสำหรับ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ แต่วันนี้ตั้งอยู่ใน สถานที่ห้องโล่งๆเลยนะครับ อืม ก็อาจจะไม่ตรงกับสภาพความเป็นจริงนิดนึง แรงดันน้ำยาเติมได้ เจ็ดสิบนะครับ อืม แต่ว่าเวลาเติมก็ไม่ค่อยเข้านิดนึงนะครับสำหรับน้ำยาเนาะ อืม เลยต้องมีการคว่ำถังนิดนึงเพื่อให้มันเข้าไปเพื่อจะดูว่า มันทำงานได้หรือเปล่าสำหรับคอมเพรสเซอร์ นี่ตัวท่อทางด้านฉีด ท่อทางด้านอัดนะครับ ฉีดมาเข้าคอยล์เย็นอยู่ อ่าแต่ว่าตัวคอยล์เย็นนะครับ ตั้งไว้ยี่สิบสองนะครับ นี่มันอยู่กลางแจ้งโล่งๆเลย ถ้ามาจับแผงคอยล์เย็นนี่ อืม ฝั่งนี้ถือว่าโอเคมีความเย็นอยู่นะครับ แต่จะมีแผงตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่ไม่มีความเย็นออกเลยนะครับ เหมือนว่าจะฉีดน้ำยามาไม่ทั่วเนาะมีแต่ฝั่งนี้เนาะ นี่เลย อ่า ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เย็นได้อยู่เนาะ อ่า เย็นได้อยู่นะ ถ้ามาดูฝั่งทางซ้ายนี่ จะท่อจะไม่มีความเย็นเลยนะครับ อืม ก็อาจเป็นไปได้ว่าตัว ความร้อนมันค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะอยู่กลางแจ้งเนาะ อ่า ถ้าเป็นนี้ตัว เอ่อ suction เอ้ยตัวอะไรล่ะ ความเย็นก็ยัง ที่ท่อทางด้านดูดก็ยังจะไม่เย็นนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่นี่ เดี๋ยวเราทำให้มัน เอ่อ จำลองเหมือนว่ามัน ห้องมันเริ่มเย็นเนาะปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดฝานี้ก่อนให้ลมมันเข้าเป็นบางส่วนเนาะ เดี๋ยวหาอะไรมา ปิดทางนี้ก่อนนะครับ ดูว่าคอยจะ คอยจะจะจะเย็นหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราใช้ผ้าปิดทางนี้เลย ดูว่ามันจะกระจายความเย็นมาได้หรือเปล่า อืมปกติถ้าลมไม่ค่อยเข้ามันก็จะทำให้ อ่า น้ำยาที่วิ่งกลับไป อาจจะระเหยไม่หมดยัง เป็นอะไรล่ะเป็นลิควิดอยู่นะครับปิดทางด้านที่ท่อมันเย็นก่อน อ่าก็ดูว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเขาบอกว่า เหมือนว่ายิ่งเติมน้ำยายิ่งหายยิ่งหายนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ปิดตัวน้ำยาไว้แล้วเนาะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ รันประมาณเจ็ดสิบ นี่ก็จะเห็นว่าพอ อ่าปิดลมทางด้าน อ่าบนคอยล์เย็นนะครับกระแสลดทันทีเลยนะครับ อืม กระแสลดลงมาเลยนะครับ อืม ทีนี้ถ้าเราปิดคอยล์เย็นจนหมดนี่อ่าก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า ตัว ความเย็นไม่ระเหยเนาะ อ่าพอไม่ระเหยกลับไปเป็นก๊าซนี่ลิควิดมันวิ่งมามันก็จะค่อนข้างจะดูดกลับไปได้เยอะหน่อยเร็วขึ้นหน่อยตัวกระแสมันก็จะ ค่อนข้างจะลดลงนะครับ อืมประมาณนั้นเลยเพราะว่าถ้า อ่า ใช้ของเหลววิ่งนี่มันก็จะ ความสามารถในการ ทำการไหลก็จะดีกว่าที่เป็นก๊าซเนาะเพราะก๊าซมันขยายตัว ปริมาณมันก็จะเยอะหน่อยมันก็จะทำให้กระแสนี่ดูเหมือนจะขึ้นเนาะ นี่ลดมาได้ หกจุดเจ็ด นะครับ ตัวท่อทางด้าน ทางด้านดูนี่ยังไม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 ่เย็นนะครับ ยังไม่ถึงกับเย็น ตัวนี้ฉีดไปเย็นได้อยู่ หกจุดแปด ขึ้นมา หกจุดแปด นะครับ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด อยู่ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวถ้าดึงดึงผ้าตรงนี้ออกเนาะถ้าดึงผ้าออกนะครับผ้าที่ปิดไว้ อ่าเดี๋ยวมาดูกระแสว่าจะขึ้นไหม อืม พอมันสามารถที่จะระเหยได้นี่คิดว่า อ่าก๊าซมันจะขยายตัวนะครับทำให้ อ่ามันก็จะไม่อั้นนิดนึงเวลาดูดกลับมาก็จะเพิ่มในส่วนของการทำงานของคอมเพรสเซอร์อาจจะกระแสขึ้น สักหน่อยหนึ่ง อ่า หกจุดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เนาะ อ่า อ่ามันก็อาจจะต่างกับการติดในห้องจริงๆนะครับ เพราะในห้องมันก็จะ เร่งทำให้เกิดความเย็นภายในห้องนะครับ แต่ตัวนี้เรื่องของเรื่องคือตัว น้ำยายังเติมได้ไม่เต็มที่เนาะ เหมือนว่า แรงดันมันจะ ได้แค่นี้เลยแรงดัน อืม หกจุดเก้าเนาะ อันนี้ปิดผ้าไว้ใหม่เนาะ มันยังไม่ถึงกับขึ้นนะครับเมื่อกี้ลองดู ปิดผ้าไว้นะครับ ทำให้อากาศระบายไม่ค่อยได้เนาะ อันนี้ผ่านไปสักประมาณสิบนาทีนะครับตัวกระแสก็อยู่ประมาณ หกจุดสี่ ลดลงมาหน่อยนะครับ ตัว แรงดันน้ำยาอยู่ ประมาณ หกสิบ เจ็ดได้นะครับ อืมแต่ว่าท่อทาง ทางด้านดูดนี่ยังไม่เย็นนะครับก็สาเหตุก็คือตัว เราไม่ได้จำลองสถานการณ์จริงนะครับ ก็ติดแค่ทดสอบว่าตัว น้ำยาในระบบนี้จะวิ่งเดินได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าคอยเย็นนี่ไม่ได้อยู่ในห้องที่ปิดมิดชิดนะครับแล้วมันก็เลยได้อิทธิพลจากลมร้อนจากคอยร้อนด้วยนะครับถ้า test แบบนี้เนาะ test แบบนี้ก็เหมาะสำหรับการ test เพื่อทดสอบ การหมุนเวียนน้ำยาเฉยๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สามารถที่จะ fix ได้โดยตรงว่าแอร์จะ ได้ประสิทธิภาพสักเท่าไหร่เนาะ ประมาณนั้น แค่ดูความปกติความเป็นปกติของคอยร้อนคอยเย็นคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตัว วงจรการทำงานของแอร์แค่นั้นเองนะครับ ว่าสามารถฉีดน้ำยาไปได้หรือเปล่าแล้วก็แรงดัน อยู่กับที่นิ่งขนาดไหนเข็มสวิงหรือเปล่ากระแสเทียบกันนะครับ เพื่อ test ตัวเวลาไปติดตั้งหน้างานจริงก็ ต้องไปปรับแรงดันน้ำยาอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ ลักษณะมันเหมือนว่าจะเติมไม่เข้าแล้วด้วย อืม ทางด้านคอย อ่าคอยเย็นเนาะคอยเย็นนี่ตัว ตัวแผงฝั่งนี้เย็นได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะมีบางบางแผงนี่ ไม่มีความเย็นนะครับก็จะเย็นมาเป็นครึ่งหนึ่ง นี่อย่างเช่นท่อตรงนี้นะ ท่อตรงนี้เย็นมาครึ่งหนึ่งนะพอถึงฝั่งนี้ก็เย็นมาไม่ถึงครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำยายังเติมไม่พอเนาะ ประมาณนั้น หรือว่าถ้า อีกทีหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาหนักก็อาจจะเป็นที่ ท่อบางท่อมันอาจเกิดอาการตันได้ แต่ว่าถ้าเป็นตรงนี้น่าจะไม่ตันนะครับ เพราะว่ามันฉีดมาได้ครึ่งนะเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ ก็ยังไม่ไม่ไปฉีดไปไม่ถึง นี่ถ้าแผงตรงนี้เลยเย็นมาแค่นี้เนาะแผงนี้ก็ยังไม่เย็นนะครับ ยังสามารถที่จะเติมน้ำยาได้อีกเนาะ ประมาณนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ เออมันได้รับอิทธิพลจากคอยล์ร้อนด้วยนะครับ เออเดี๋ยว ถ้าเกิดมีโอกาส ได้ไปติดตั้ง อาจจะรีวิวสภาพปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาให้ดูใหม่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นอาการประมาณนี้ก็ถือว่าทำงานได้อยู่เนาะสำหรับคอมเพรสเซอร์ ประมาณนี้เลย อ่าโอเคพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างนะครับ อาการตอนแรกเราไม่ได้ ต่อระบบให้ดูก่อนเลยก็เลยไม่แน่ใจกับ ว่าเพื่อนช่างที่บอกว่าอาการ เอ่อเหมือนน้ำยาหายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะ อืมอันนี้ก็ถือว่าเดินได้ โอเคก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ ถือว่าปกตินะครับ อ่าโอเคลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปนะครับ อ่าวันนี้สวัสดีครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP Group หนึ่ง ใน ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ เอ็น พี Design and Electric นะครับแล้วก็ เอ็น พี City Solar and Car Facebook Page นะครับแล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน ลาซาด้า ดอท คอม นะครับแล้วก็ NP Air Spare Part ใน ช้อปปี้ ดอท คอม นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับวันนี้สวัสดีครับ